ครับสำหรับวันนี้ก็มาถ่ายทุ่งนาให้รับชมนะครับทุ่งนาสีเขียวขจีนะครับเห็นไหมครับ ลม สดชื่นมากๆนะครับนี่ก็คือทุ่งนาสีเขียวนะครับ ได้ยินเสียงปลาดิ้นอยู่นะครับดังปุ๊บบ้าปุ๊บบ้าอยู่แสดงว่าน่าจะมีปลาใหญ่เยอะนะครับ เพราะว่าน้ำก็เริ่มมีแล้วครับ ครับวันนี้เขาบอกว่าพายุจะเข้ามานะครับพายุ ยางินะครับยางินะครับ จะมานะครับไม่เป็นไรมาได้ครับผม ฝนมาเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับพอเราห้ามไม่ได้แล้วครับห้ามธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะตกหรือจะแล้งนะครับก็เป็นธรรมชาติ เราไม่สามารถที่จะห้ามได้นะครับ นั่นครับ วันนี้ก็มาถ่ายความสดชื่นความเขียวชอุ่มให้ดูนะครับผม นี่ก็คือวิถีธรรมชาติบ้านเรานะครับ นั่นครับ เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ตั้งมาตั้งขายปัดน้ำฝนนะครับ ก็เลยวันนี้มานะครับก็ได้มีโอกาสถ่ายทุ่งไร่ทุ่งนาให้ได้ดูได้ชมกันนะครับ ความสดชื่นก็ได้นำมาฝากกันนะครับ นี่ครับเย็นสบายมากเลยครับวันนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นลมไหมครับลมไหวๆนี่ครับวันนี้ลมแรงนะครับ ก็ ถึงยังมีแดดแต่ก็มีลมก็ยังโอเคครับ พอทุเราไปได้แต่ถ้าเกิด มีแดดไม่มีลมนี่โอ้ยอบอ้าวมากเลยนะครับ ก็มาถ่ายให้ดูนะครับโอ้หญ้าเยอะมากนะครับแถวนานี่ครับ หญ้าเยอะมากครับนี่ตอนช่วงนี้ควายนี่ก็ไม่อดไม่อยากแล้วครับผม นี่น้ำก็เริ่มเยอะแล้วครับน้ำเยอะนะครับน้ำก็เริ่มเยอะ นี่ครับแต่ถ้ามาอีกนี่คงจะเยอะครับน้ำจะเยอะน้ำจะเต็มเลยนะครับ ทุกปีป่านนี้ใส่เบ็ดแล้วนะครับแต่ปีนี้ยังไม่ได้ใส่เบ็ดใส่อะไรเลยนะครับเพราะว่า น้ำมาน้อยปีนี้ถือว่าน้ำมาน้อยนะครับหรือว่าอาจจะมา ทีหลังนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็มาถ่ายให้ดูให้ชมนะครับผม ความ อุดมสมบูรณ์ของบ้านเรานะครับมันเป็นธรรมชาติที่น่าอยู่มากๆนะครับ หายใจก็สดชื่นครับ ก็อย่างที่ที่อังกฤษนะครับเขาได้ เขาเรียกว่าอะไร ก็ได้วิจัยออกมานะครับ คนเมืองคนที่อยู่ในเมืองห้าสิบคน คนที่อยู่ในป่าห้าสิบคนนะครับปรากฏว่าคนที่อยู่ในป่าห้าสิบคนนี้มีอายุยืนมากที่สุดนะครับผม มีอายุยืนมากกว่าคนเมืองนะครับเพราะว่า หนึ่งก็คือธรรมชาติแล้วก็อากาศหายใจนั่นเองนะครับผมเพราะว่าอากาศจากธรรมชาตินี่จะดีมากๆนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดก็มีโอกาสก็ หลบหนีจากมลพิษนะครับมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาได้นะครับบ้านเราบ้านเรานี่มีทุ่งไร่ทุ่งนาเยอะครับผมยังมีที่ว่างอีกเยอะ นะครับที่จะให้ทุกท่านมาสร้างบ้านสร้างอะไรอยู่ไม่ต้องหลังใหญ่ครับเราอยู่กับธรรมชาตินะครับ นกน้อยสร้างรังแต่พอตัวเราก็ทำได้ครับอยู่ได้ ไม่ต้องไปหวือหวาอะไรมากมายนะครับ คนเราเป็น คนแล้วอยู่ยังไงก็อยู่ได้นะครับ อยู่แบบสบายใจอยู่ธรรมชาตินะครับอุดมสมบูรณ์นี่ครับเห็นไหมลมมาแต่ละทีนี่หอมสดชื่นมากครับหอมสดชื่นใบข้าวนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> หอมสดชื่นมากๆเลยนะหน่อยลม นี่ครับเวลานอนตอนคืนนี่เย็นสบายนะครับเย็นสบายสดชื่นมากเลย นี่ครับ มันเป็นความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเรานะครับหนุนเห็นไหมครับดูไกลๆนะครับเขียวขจีไปหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ ยิ่งมาถ่ายบรรยากาศยามเย็นนะยิ่งดีเลยครับนู่นนกเป็ดน้ำก็ลงหากินตรงนู้นมีแอ่งน้ำนะครับนกเป็ดน้ำก็มาเยอะนะครับ ที่สารคามนี่นกเป็ดน้ำเยอะมากนะครับผม อยู่ใน บ่อน้ำกลางๆเมืองครับโอ้ยลงทีเป็นหมื่นๆตัวนะครับเยอะมากเลยครับผม นี่ครับ ครับยังไงก็มาถ่ายธรรมชาติให้ดูนะครับ คลิปนี้ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับก็ดูไปเรื่อยๆครับเพราะว่าธรรมชาติเดี๋ยวนี้หาดูไม่ได้ง่ายๆแล้วนะครับผม ก็ยังคงอยู่แต่บ้านนอกบ้านนาเรานี่แหละครับพอได้อยู่บ้าง นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ยังไงขอจบธรรมชาติไว้ก่อนนะครับผม ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้สาคร สารคามได้ทำคลิปต่อนะครับเพื่อจะได้นำสรรหาสิ่งดีๆมาให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับนอกจากกล่าวคำว่า สวัสดีและขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านเข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับยังไงขอขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านที่ให้การรับชมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ